จุกรูจุกรูนะครับพี่อัดให้อาจารย์เดชาเงียบๆจริงป่ะก็เรื่องของอัจฉริยะมันจะให้ผมเงียบแล้วผมจะไปเงียบทำไงล่ะผมมีปากมันก็พูดไป ต่างคนต่างพูดไป นะครับอัจฉริยะมันก็พูดมันไปผมก็พูดไป นะครับแต่ผมกำลังจะเป็นกำลังใจให้อัจฉริยะตลอด นะครับให้เขาสู้ต่อไปค้นหาว่าใครฆ่าแตงโมตำรวจคนไหนทำพยานหลักฐานเท็จก็ปล่อยเข้าไป แต่ผมก็มีความเห็นก็เป็นห่วงมัน นะครับเป็นห่วงนะครับก็เป็นห่วง ก็อยากจะให้อัจฉริยะมันค้นหาความจริงนะใครฆ่าแตงโมตำรวจคนไหนทำเอกสารเท็จ นะครับก็เป็นกำลังใจให้อัจฉริยะนะเราคือเพื่อนกันเสมอมันบอกว่าให้ผมเงียบๆแล้วให้นั่งกินไวน์ไป นะครับไม่เป็นไรเราเพื่อนฝูงกันมันแซะกันเล็กๆน้อยๆ นะครับนะว่ากันไป นะครับส่วนพี่โจ๊กก็เป็นกำลังใจนะสู้ต่อไปนะทาเคชิ ตอนนี้เขาได้มีคนมาช่วยใหม่แต่ก่อนนี้โจ๊กก็ใช้บริการตั้ม ตอนนี้โจ๊กก็มาใช้บริการอัจฉริยะ นะครับนะส่วนตั้มก็อยู่ในคุกส่วนอัจฉริยะก็อยู่นอกคุกเพราะนั้นก็โจ๊กใช้บริการตั้ม ก็มาเปลี่ยนมันใช้บริการอัจฉริยะหาทนายให้ก็ว่ากันไป ก็ไม่เป็นไรแล้วครับ นะเขาจ้างว่าความได้ตรงได้ตังอัจฉริยะก็ได้มีเงินทองใช้เอาไว้ช่วยเหลือประชาชนบ้างช่วยเหลือตัวเองบ้างเพราะว่าตัวเองก็โดนฟ้องโดนอะไรต่างก็ว่ากันไปนะฮะ ล่ะนะครับจุกรู นะครับนะอุยกูก็เป็นคนนะครับนะครับนะครับสวัสดีครับอาจารย์นะครับมีอะไรถามมานะ สบายๆนะครับ รถทัวร์คว่ำไปกันเองตายกันเองจัดงานศพกันเองหน่วยงานไหนจะรับผิดชอบไม่มีครับกรณีบัตร นะบัตรทัศนศึกษาดูงานที่บึงกาฬ ไปกันเองไม่ได้เกี่ยวกับใครเพราะฉะนั้นเวลาตายก็ไปไงก็เผากันเองหมด นะครับเวลาจะเอารถบัสไปไหนก็ต้องเลือกให้มันดีนะ ทำไปทำมาก็กลายเป็นอะไร นะครับชนเขาชนอะไรก็เสียชีวิตกันหมด นะครับคนขับก็ต้องดูว่าแม่งขี้เมาหรือเปล่าหลับหรือไหมเล่นยาหรือเปล่ารถสภาพเก่าไหมเพราะฉะนั้นก็เลือกบริการดีๆ นะครับผมก็ไม่ชอบนั่งรถบัส นะครับส่วนใหญ่ก็นั่งเครื่องบิน นะครับนั่งเครื่องบินนะฮะผมก็เดินทางไปต่างประเทศบ่อย นะครับโดยเฉพาะเดินทางไปประเทศจีน สวัสดีพี่เดชาคนของประชาชนน้องหงจ้ามีอะไรถามมานะ จุกรูนะครับ ช่วงนี้ก็มีเรื่องมิจฉาชีพเยอะคนหลอกคนเยอะนะครับช่วงนี้การทำมาหากินยากฝากรัฐบาลนะครับดูแลด้วยนะครับตอนนี้ข้าวของแพงครับทำไงดีครับอะไรก็แพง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 หมดฝากด้วย ดูแลด้วยของแพง สองเศรษฐกิจแย่โรงงานก็ปิดอุตสาหกรรมรถยนต์ก็แย่อะไรก็แย่รถก็ขายไม่ออกรัฐบาลก็บอกว่าจะเอารถเก่ามาเปลี่ยนรถใหม่ นะครับเอารถใหม่เอารถขายรถเก่ามาเปลี่ยนรถใหม่ นะครับคราวนี้มันจะเอาเงินที่ไหนผ่อนนะไฟแนนซ์ก็ไม่ปล่อยเอาไงดีครับพี่น้องอันนี้ลำบากนะ ท่านจะไปขอ เครดิตไฟแนนซ์100 รายก็ปฏิเสธไป 30-40% นะครับนะร้อยละ30-40นะครับ พี่เดเรื่องไอกูใครผิดใครถูกไม่รู้เหมือนกันก็แล้วแต่รัฐบาลก็เลือกข้างจีน แต่ว่าอเมริกาเขาก็ด่าประเทศไทยประนาม นะอังกฤษเยอรมัน UNHCR ก็ประนามไทยยุโรปอเมริกาประนามด่าไทย แต่ไทยบอกกูไม่สนใจแล้วกูเนี่ยนะถือว่ากูทำตามกฎหมายก็ว่ากันไปรัฐบาลไทยก็คิดว่ากูก็เอาจีนเป็นพวกดีกว่า นะครับนะก็แล้วแต่ นะครับแต่ว่าก็ระวังเรื่องการก่อการร้ายเนี่ยน่ากลัวนะเพราะคราวที่แล้วเมื่อปี58เนี่ย20 ศพนะ มีระเบิดแถวราชประสงค์เพราะนั้นก็ระวังนะครับ ระวังนะครับประเทศไทยครับ นะครับระวังนะครับ นะฮะ FC ภูเก็ตเมื่อไหร่จะมาภูเก็ตบ้างคุณวิไลได้เดี๋ยวหาเวลาเนี่ยงานแม่งเยอะนะเดี๋ยวมีเวลาจะไปเที่ยวภูเก็ตไปสัก3 วัน 5 วัน เดี๋ยวดูก่อนนะ นะครับว่ากันไปนะครับ นะฮะนะว่ากันไปนะครับนะครับมีอะไรบ้างครับ ทลายลังโลเกียบายมุกออนไลน์มอมเมา ชาวกรุงนะครับผู้บัญชาการ ตำรวจสืบสวน อาชญากรรมไซเบอร์ผู้บัญชาการสท.พลตำรวจโทไตรรงค์พร้อม พวกนะครับเนี่ยก็เข้าไปดำเนินการนะครับทลายลังโลกีอบายมุกออนไลน์มอมเมาชาวกรุงเจออะไรบ้างครับ ตู้คีบตุ๊กตาของกลางบุหรี่เครื่องสำอางอะไรต่างๆของผิดกฎหมายเยอะแยะแม่งเต็มไปหมดเลย นะครับ นะครับโดยจับร้านเกมชื่อดังผู้ติดตามนับแสนรับจ้างแฮ็กเครื่องเกมโอ้โหมีแต่ความชั่วทั้งเลยสื่อลามกอนาจารโอ้บาน ของหนีภาษีโอ้เมืองไทยนี่แม่งสวรรค์โจรจริงๆนะไปจับมาเนี่ยเยอะแยะหมดมูลค่ามากมายเป็นแสนชิ้น นะครับนี่ตำรวจไซเบอร์เขาไปจับมานะ โอ้ยแม่งเต็มไปหมดเลยนะครับไม่รู้จะพูดอะไรยังไงเลยนะครับนะไม่รู้จะพูดจะอะไรเลยครับเยอะแยะไปหมด พระเจ้านะครับ นะครับ นะครับแล้วเขาบอกอะไรเนี่ย อีกคดีค้นที่โกดัง ในอันนี้ก็สินค้าผลิตภัณฑ์สุขภาพเลี่ยงภาษี เป็นแสนชิ้นมูลค่า2 ล้านกว่าบาทโดยผลิตภัณฑ์ถูกซุกซ่อนไว้บริเวณโกดังในซอยนวมินทร์70 แยก 6 แขวงคลองกลุ่มเขตบางกลุ่มกรุงเทพเอ้านี่ใกล้สำนักงานผมเนี่ย นะครับแถวซอยนวมินทร์ผมอยู่นวมินทร์96อันนี้70นะ อีกอันอยู่ในภายในซอยศรีนบูรณ์แขวงบางบอนรวบรวมพยานหลักฐานโอ้โห ไม่มีหลักฐานมาแสดงตรวจยึดสินค้าบานครับโอ้โหวันๆนะ โอ้โหมีแต่ของผิดกฎหมายนะเมืองไทยนะ ใครเป็นโจรเนี่ยนะกราบเรียนเชิญประเทศไทยเลยมันเยอะแยะเศรษฐกิจสังคมแย่จะแก้ยังไงครับ นะก็แก้ตัวไปวันๆเนี่ยรัฐบาลเนี่ยไม่เห็นไม่พูดเลย วันๆเนี่ยดูข่าวมีอะไรไม่มีข่าวมีแต่ข่าวทะเลาะกัน นะสวจะยื่นถอดถอนไปแจ้งความดำเนินคดีกับ DSI และทวีสอดส่องไปแจ้งปปชวันๆเนี่ย มาตรวจสอบพวกกูได้ยังไง นะก็บอกทวีก็บอก DSI นะครับก็โดนสวไปแจ้งปปชแล้ว ไม่มีอำนาจดันมาตรวจสอบพวกข้า นะพวกข้าเป็นสวนะจุกรู้มาตรวจสอบข้าได้ยังไงไม่มีอำนาจ นะทางกต.ก็บอกว่ากฎหมายปิดช่อง หน่วยงานอื่นมาตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งสวนะมีค่าเท่านั้นที่สามารถที่จะตรวจสอบการเลือกตั้งสวได้จุกรูส่วนข้าจะตรวจสอบไม่ตรวจสอบก็เป็นเรื่องของข้าจุกรูแล้วก็อ้างว่า ตอนนี้ได้ตรวจสอบไปแล้วส่งสารไป3รายแล้วที่กำลังพิจารณาอีกสัก90รายหรืออะไรเนี่ยนะครับนะก็บอกไปเลยนะครับทวีสอดส่อง DSI มั่นใจก็สอบไปเลยคดีหัว ถ้าไม่มีอำนาจก็157ตอนนี้สวก็ไปแจ้งปปชแล้ว นะครับ ก็ดูนะครับว่า DSI กับทวีสอดส่องเนี่ยจะใจถึงจะพึ่งได้ไหมหรือจะเป็นมวยล้มจะต้มคนดูหรือจะเป็นละครลิงดูกันแต่ถึงอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้พี่ทวีสอดส่องนะฮะและเป็นกำลังใจให้DSI ในการที่จะตรวจสอบการหัว การเลือกตั้ง138คน เขาบอกว่าหลักฐานนั่นหลักฐานมัดนั่นมีทั้งโพยมีทั้งรายชื่อมีทั้ง เงิน นะแชทเส้นเงิน การประชุมกันหลักฐานประจักษ์พยานคลิปครับโหฟังแล้ว DSI เขาบอกว่าหลักฐานเขาแน่นมากเลยแน่นอกเลย แน่นเปรี้ยแน่นเปรี้ยนะครับก็ขอให้สามารถจับสวติดคุกได้นะถ้าสมมุติเป็นเรื่องจริงเนี่ยอ้างยี่ซ่องโจรเนี่ยขอให้เอาจริงๆนะ จุกรูนะ จุกรูขอให้ทำให้สำเร็จนะจ๊ะ นะครับ พี่น้องคิดว่า DSI กับทวีสอดส่องเนี่ยจะมีปัญญาจับสวติดคุกไหม138 คนเนี่ยที่กล่าวหาว่าเป็นอ้างยี่ซ่องโจรเนี่ยพี่น้องว่า DSI กับทวีสอดส่องจะมีปัญญาจัดการไหมพี่น้องคิดว่าไง นะครับ นะตอนนี้ DSI ก็ทำคดีดังอยู่2เรื่องนะครับเรื่องอื่นไม่เคยเห็นมีข่าวเลยเรื่องแตงโมครับ DSI ทำคดีแตงโมนี่สืบสวนสอบสวนทุกวันมีข่าวทุกวันเลย หน้าสื่อเต็มไปหมดเลยครับ นะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยทำคดีแตงโมนี่ทุกวันเลยไม่รู้คดีอื่นทำบ้างหรือเปล่า เห็นสอบทุกวันนะครับสอบทุกวันมีแต่ข่าวแตงโมแตงโมผมไม่รู้ว่า DSI ได้ทำคดีอื่นบ้างไหมหรือได้ใช้กำลังคนกับคดีแตงโมหมดแล้ว นะครับอันที่สองคดีเรื่องนี่แหละครับสวนี่แหละครับ ก็นะครับที่มีข่าวมาเนี่ยสรุปแล้ว DSI จะสามารถจับสวติดคุกได้หรือไม่ จุกรู จุกรู จุกรูจุกรู คิดว่าสวจะติดคุกไหมหรือว่าอธิบดี DSI กับทวีสอดส่องจะติดคุก ผมก็ยังไม่รู้นะครับ ประเทศเรานี่มันดูยากนะพอเขาตรวจสอบก็อีกคนนึงบอกอย่าตรวจสอบกูนะ พวกเองมีอำนาจอะไร ข้าเป็นสวนะจุกรู support พวกเราด้วย support สวด้วย support พี่ด้วยนะครับเห็นก็บอกนะ support กันนะคิดว่า มันจะไปกันรอดนะดูนะครับว่าทวีสอดส่องจะมีน้ำยาไหมอธิบดี DSI จะมีน้ำยาไหม นะครับตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ย นะครับ DSI ก็ทำอยู่คดีเดียวที่เห็นดังๆเนี่ยแตงโมในทุกวันออกข่าวทุกวันเลยจนพี่น้องประชาชนสงสัย กรมสอบสวนคดีพิเศษมีคดีอื่นทำมั้งหรือเปล่าไม่เห็นมีแถลงข่าวอะไรเลย นะครับพี่น้องว่าไงหรือทำแต่คดีแตงโม นะครับนะคดีแตงโมทำแล้วจะได้อะไรหรือเปล่ายังไงก็ไม่รู้เป็นเรื่องบุคคลนะว่ากันไป นะหลายๆคนก็แล้วแต่ผลประโยชน์ใครผลประโยชน์มัน จากสมุทรสาครฟังพี่เดทุกวันเช้าเย็นจุกรู้ นะครับ นะครับนะ พี่น้องว่ายังไงล่ะ นะดูจะเอาสวติดคุกไหมหรือว่าทวีจะติดคุกหรือว่า DSI จะติดคุกเนี่ยมันต้องมีคนติดคุกคน นะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราเชื่อถือการทำงานของกกต.ไหมเขาไปแจ้งไว้7 เดือนแล้วเนี่ยเรื่องสวหัวเฮออะไรเนี่ยทำไมมันถึงไม่คืบหน้าจุกรู จับชาวจีนเปิดร้านเช่าชุดไทยและ ช่างแต่งหน้ารอบวัดพระแก้ว นะครับนี่ครับผู้บัญชาการสตม.พลตำรวจโทภานุมาตร นะครับสั่งงานให้หน่วยงานในสังกัด ยกระดับป้องกันอาชญากรรมนะครับที่เกี่ยวกับคนเข้าเมืองและชาวต่างชาติโอ้โหบานเลยครับเนี่ยไม่มีใบอนุญาตทำงาน นะ นะตามพรก.การบริหารจัดการการทำงานคนต่างด้าว นะ นะครับเนี่ยโดนข้อหาเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานแม่งเต็มบ้านเต็มเมืองจับไม่ไหวแล้ว นะบางคนก็บอกแค่จับโชว์หรือเปล่าครับอาจารย์กูก็ไม่รู้ นะเองก็ต้องไปถามเขาเอง นะครับเนี่ยบานเต็มไปหมดไปทางไหนแม่งก็มีแต่คนต่างด้าวเท้าต่างแดนเท่านั้นนะครับทุกรู้จะจับกันไหวแล้วแม่งเต็มไปหมดอ่ะจับเสร็จแล้วจะไปขังที่ไหนแล้วคุกเคิกยังไม่มีที่ขังแล้ว บางคนเนี่ยโดนบางคนเนี่ยเป็นไง นะครับนะบางคนเนี่ยโดนศาลจำคุกเนี่ยไม่ต้องจำคุกก็ไปนอนอยู่ชั้น14โรงพยาบาลตำรวจก็มีเพราะอะไรเพราะคุกมันเต็ม ก็ต้องไปนอนชั้น14อะไรเงี้ย นอนอยู่6 เดือนเพราะป่วยหนักเอ็นเปื่อยก็มีจุกรู้ นะครับเนี่ยโดนข้อหาเนี่ยนะทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน นะครับนะครับเนี่ยจับได้สัญชาติจีนเพศหญิง2 คน นะครับไม่มีใบอนุญาตทำงานนะนะครับนะบทลงโทษทำไมครับปรับ 5,000 บาทถึง 50,000 แล้วก็ถูกส่งตัวกลับประเทศต้นทาง นะครับนะครับเยอะแยะนะครับ นะโทษก็เบานะ นายจ้างก็มีความผิดนะรับคนต่างด้าวไว้ทำงานปรับ 10,000 ถึง 100,000 นะครับพอปรับเสร็จหลังจากนั้นก็ อย่าให้ใครไปเก็บเป็นรายเดือนนะมีเจ้าที่บางหน่วยไปเก็บเป็นรายเดือนหรือเปล่าไหนๆก็จับแล้วคราวต่อไปถ้าอยากทำมาโทรหาพี่นะจ่ายให้พี่เป็นรายเดือนอย่าเป็นแบบนั้น นะครับแต่ผมก็ไม่เชื่อหรอกเขาบอกมีข่าวลือมีเจ้าที่บางหน่วยผมก็ไม่รู้หน่วยไหนแต่ผมไม่เชื่อหรอกแต่ผมเชื่อ เจ้าที่ เขาเรียกเจ้าที่ของรัฐประเทศไทยเป็นคนดีไม่รับหรอกเงินใต้โต๊ะสวยเสยไม่มีหรอกจริงไหมจ๊ะ นะไม่มีหรอกเมืองไทยนี่เป็นเมืองที่ใสปิ้งนะครับไม่มีใครจะมายัดใต้โต๊ะวิ่งเต้นล้มคดีรับสินบนไม่มีแล้วครับ ทั้งตำรวจทั้งอัยการเนี่ยคนดีทั้งนั้นแหละส่วนใหญ่ก็ถือศีล227 ข้อเหมือนพระ เชื่อผมเนี่ยพี่น้องว่าไงล่ะเห็นนะเห็นนะใจดีทั้งนั้นนะ นะครับมีอะไรบ้างครับ นี่อะไรครับเนี่ยแกะรอยถอดหน้ากากแฮกเกอร์ระดับโลก นะครับนี่บก.ปท.โอ้เก่งเลยเนี่ย โอ้เต็มไปหมดเลยวันๆมีแต่โจรนะจับทั้งวันเนี่ย ตื่นขึ้นมามีแต่อาชญากรรม โอ้น่ากลัวรั้วบ้านเนี่ยขโมยไปเลย นี่ผมยังบอกแม่ผมบอกระวังนะคนจะขโมยรั้วไปเพราะบ้านเรารั้วสแตนเลส อย่างน้อยๆก็ขายได้สักแสนเนี่ย นะวันก่อนไปดูมันขโมยรั้วไปรั้วราคา400,000นะครับยุคนี้มันยุคที่มันน่ากลัวมากพี่น้องครับ อาชญากรรมทั้งรั้วทั้งหน้าต่างหลังคาแม่งขโมยหมด บางคนบอกบ้านเราไม่มีทรัพย์สินเลยเอาอย่าลืมนะรั้วบ้านมันก็เอาไปขายนะ สังกะสีเหล็กฝาท่อ ราวสะพานแล้วมันเอาหมดอ่ะสายไฟบางคนติดยาหลอนยาแม่งขึ้นไปตัดนู่นเสาไฟฟ้าแรงสูงเอาไปขายอะดับกันทั้งหมู่บ้าน นะครับนะเมืองไทยนี่มันหนักนะ หมาก็ระวังนะปล่อยเดินไปเดินมาแม่งก็อุ้มมาเอาไปทำเป็นลูกชิ้นนะ คือตอนนี้คนมันเลือดเข้าตาครับพี่น้องครับนะ เพราะฉะนั้นฝากรัฐบาลดูแลด้วยเศรษฐกิจมันแย่ค้าขายยากคนตกงานคนลากยากทำมาหากินยาก ข้าวเปลือกราคาตกต่ำมันสำปะหลังรัฐบาลครับ นะท่านนายกคุณหนูครับ นะครับมาดูแลหน่อยนะมัวแต่เลี้ยงลูกอยู่นะครับนะครับนะฝากนายกไปดูนะมันแย่แล้วข้าวของแพง แย่ไปหมด นะครับเนี่ยเรื่องราวใหญ่โตนะครับพี่น้องครับ เยอะแยะไปหมดดูแล้วข่าวมันโอ้โห เอายังไงกันเนี่ยนะมันเยอะแยะนะครับ รักชนกนะครับสสไอนะครับพรรคประชาชน ขอข้อมูลประกันสังคมแล้วไม่ได้ลั่นไม่ใช่เงินของท่านแต่เป็นเงินของผู้ประกันตนและนายจ้าง ก็จริงนะครับ เงินเป็นเงินของผู้ประกันตนและนายจ้างนะเห็นมันมีเอกสารออกมาจากทางฝ่ายกฎหมายกันนะบอก ไปยังหัวหน้าส่วนราชการของประกันสังคมอย่าเอาเอกสารของทางราชการให้คนนอกดูนะจะมีความผิดเอา ถ้าไปให้ใครดูแล้วมันจะรู้ได้ไงว่าคุณไปทำอะไรกันบ้างล่ะเงินก็ของพวกผมเนี่ยผมก็เป็นผู้ประกันตนนะจ่ายทุกเดือนเดือนละ750จ่ายทั้งในฐานะลูกจ้างนายจ้างเนี่ยผมนี่โดน2 ดอกเลย นะครับนะต้องจ่ายให้กับทั้ง ให้ประกันสังคมเนี่ยแล้วมันจะขอดูไม่ได้แล้วว่าเอาเงินไปทำอะไรบ้างอะไรมันจะเป็นความลับยังไง ในเมื่อเราเป็นเจ้าของเงิน นะครับ นะครับนะฮะ